มันก็จะออกแนวสปอร์ตสปอร์ตนิดนึงเรียวไปตามรถ เหลี่ยมๆเว้าๆให้ดูเหมือนเป็นสเกิร์ตเลย แล้วก็แม็กเป็นแม็กขอบ สิบห้า นะครับผมแม็กอลลอย ข้างในก็จะเป็นเบาะผ้าสีดำพวงมาลัยสามก้านมีแอร์แบ็กด้วย แล้วก็ปรับกระจกข้างได้ด้วยนะครับ นั่งก็สบายครับนิ่มกว้างพื้นที่เหลือเยอะมาก
ห้าจุดห้า มหานคร
ดูเหมือนใส่สเกิร์ตมารอบคัน ก็จะดูเท่สวย ประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อลิตรดู feeling ดูช่วงล่างกันเลยพักแดดก็ยังไม่ได้แกะเลยใหม่มาก ออกตัวดีนะพุ่งดีเลย พุ่งจู๊ดเลยโหเร็วมาก เหมือนเครื่องพันห้าพันแปดเลยนะเนี่ยร้อยยี่สิบเนาะ แซงสบายเลย แล้วก็เสียงก็ไม่ค่อยดังเลยนะ เหยียบร้อยร้อยยี่แล้วเมื่อกี้ ไม่หนวกหูเลย ดีมากดีมากรถดีมากเด็กอยู่หนึบเลยก็ตกโลนึงก็ประมาณบาทกว่าเท่านั้นเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาลงหลุมอะไรก็ไม่มีเสียงดังช่วงล่างแน่นหนึบ สวัสดีครับหจกปรีชาพูลทรัพย์นะครับ วันนี้เราจะมานำเสนอคันนี้เลย SUZUKI CIAZ นะครับ หนึ่งจุดสอง GL นะครับ เกียร์ออโต้สีดำมาดูใกล้ๆครับ ดูรูปโฉมกันก่อน วันนี้เราจะมีลองขับกันด้วยนะ ดูสมรรถนะว่าดีหรือเปล่าครับ ดู feeling ดูการขับว่าดีหรือเปล่า อ่าท้ายก็สวยนะครับ ข้างหน้านี่ไฟก็จะสวยนะ มันจะเป็นเหลี่ยมๆอย่างนี้ มันก็จะออกแนวสปอร์ตสปอร์ตนิดนึงเรียวไปตามรถ แล้วก็กระจังหน้าก็จะเป็นสแตนเลสนะครับ สี่เส้น เรียนไปสี่เส้น แล้วก็มีโลโก้ Suzuki ครับ เป็นสแตนเลสเหมือนกันครับ นี่ไฟตัดหมอกไม่มีนะครับ เป็นรุ่น GL ไม่มีไฟตัดหมอก แต่ว่าตรงกันชนนี่มันผมชอบตรงเนี้ย ไม่ต้องใส่สเกิร์ตก็ได้ อันนี้มันก็เหมือนสเกิร์ต เหลี่ยมๆเว้าๆให้ดูเหมือนเป็นสเกิร์ตเลย ตรงนี้เหมือนสเกิร์ตครับ มาดูยางกันครับ ยางจะได้ยางของโยโกฮาม่าปียี่สิบสองครับ แล้วก็แม็กเป็นแม็กขอบ สิบห้า นะครับผมแม็กอลลอย ตัดสแตนเลสดำนะครับ แล้วก็ข้างในจะมีแต่งเป็นสีแดงด้วย เท่สวยครับ มาดูข้างในกันเลย ข้างในก็จะเป็นเบาะผ้าสีดำพวงมาลัยสามก้านมีแอร์แบ็กด้วย แล้วก็ปรับกระจกข้างได้ด้วยนะครับ แต่ว่าพับไม่ได้นะ ปรับกระจกข้างปรับซ้ายขวาได้แต่พับไม่ได้ครับ แล้วก็ตัวนี้ตัวล็อก เราจะสตาร์ทดูนะ เลขไมล์เท่าไหร่ นั่งก็สบายครับ นิ่มกว้าง ทรงสปอร์ต มันห่อตรงนี้ทรงสปอร์ตนะ กว้างมาก เหลือๆเลย ใครสูงร้อยแปดสิบร้อยเก้าสิบสบายเหลือๆเลย กว้างมาก มาอยู่ที่ เก้าหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยหกสิบสี่ นะครับ ดูวิทยุกัน
Wow.
วิทยุเดิมจากโรงงานครับ
ความหมายมากขึ้น เมื่อคุณค้นพบกับคำตอบ
เสียงดี
New คนละครลองขับรับฟรีกระเป๋าโตโยต้าอุดรธานี
เกียร์ออโต้ เบาะผ้า
หกสิบ ปี โทร ศูนย์สี่สอง
ไปดูข้างหลังกันครับ ข้างหลังก็จะกว้างมาก SUZUKI CIAZ นี่จะได้ดีตรงนี้แหละ ดีตรงนี้จริงๆมันมันกว้างกว้างมากๆ พื้นที่เหลือเยอะมาก
ห้าจุดห้า มหานคร
เหลือเยอะมากๆเลยโอ้โหสบายกว้าง แล้วก็จะมีสปอยเลอร์ด้วยดูสปอร์ตดีครับ ครับ ไฟท้ายก็สวย ที่ตรงนี้ก็จะให้ feeling เหมือนกับใส่ใส่สเกิร์ตมาด้วย ดูเหมือนใส่สเกิร์ตมารอบคัน ก็จะดูเท่สวย เป็นเว้าเว้าของเขาเท่ดี เดี๋ยวมาดูเครื่องกันต่อเลยนะ ดูเครื่องยนต์ครับ ตอนนี้จะเป็นเครื่อง หนึ่งจุดสอง สาม สูบนะครับผม ตอนนี้ก็จะเด่นเรื่องประหยัดน้ำมันเหมือนกันประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อลิตร ประหยัดแบบสุดๆเลย ท้ายรถอาจจะใหญ่ขนาดไหน
Wow.
เดี๋ยวจะเปิดให้ดูครับ เนี่ยครับ กว้างครับ ใส่กระเป๋าใหญ่ๆอ่ะได้สองใบเลยครับ แล้วก็ซ้อนกันอีกสองใบ สบาย กว้าง
Wow.
ลึกไปถึงนี่เลย กว้างมาก โอเค วันนี้จะพาไปลองขับไปดูกันเลยว่ามันจะขับดีขนาดไหน โอเค ไปกัน
น้องบ่ได้สนใจของจังสิหาอยู่ไสเป็นตั้งแต่มือที่
ดู feeling ดูช่วงล่างกันเลยว่าจะดีขนาดไหน แอร์เย็นเจี๊ยบ บังแดดก็ยังไม่ได้แกะเลยใหม่มาก อืม ไม่ได้แกะเลย โอ้ ลงทึบๆโอ้ ออกตัวดีนะพุ่งดีเลย เมื่อกี้ลงเนินก็นิ่มเลย ไม่มีโด่งไม่มีดัง โอ้อัตราการเร่งก็ใช้ได้เลยนะเนี่ย พุ่งจู๊ดเลยโหเร็วมาก ใครบอกว่าเครื่องพันสองไม่แรงแซงไม่ได้นะไม่ใช่เลยเนี่ย แซงสบาย โอ้ดีจริง อัตราการเร่ง เหยียบแรงต้นนะดีเดี๋ยวลองแรงปลายกันบ้างแซงนี่หายห่วง แซงง่ายๆเลย ไปออกตัวนี่ออกตัวยูเทิร์น สบายเลย อันนี้ speed ต้นนะครับโอ้มันเหมือนเครื่องพันห้าพันแปดเลยนะเนี่ย แป๊บเดียวร้อยหนึ่งแล้ว speed ต้นดีเดี๋ยวมาดู speed ปลายกันบ้างร้อยยี่สิบเนาะ เนี่ยแซงสบายเลย เห็นไหมครับ ใครบอกว่าเครื่องพันสองแซงไม่ได้ช้าแซงไม่ดีครับไม่ใช่เลยครับ แล้วก็เสียงก็ไม่ค่อยดังด้วยนะเหยียบร้อยร้อยยี่แล้วเมื่อกี้ ยังไม่หนวกหูเลย เก็บเสียงดีด้วยนะดีมากดีมากเป็นรถที่ดีมากลงสะพงสะพานนิ่มเลย เนี่ยโดนหลงโดนหลุม นิ่มเลย สบายนิ่ม เบรกอยู่หนึบเลยเบรกทีก็เงียบเลยอยู่ไม่มีปัญหาแล้วก็เกียร์นี่มันจะมีเป็นตัวพิเศษกดข้างๆตรงนี้มันก็จะลดเกียร์ให้ระดับหนึ่งเพื่อไว้แซงครับแซงเร็วขึ้นไปอีกพุ่งจู๊ดเลย
Wow.
แล้วก็กดปิดตัวเล่นเกียร์ตรงนี้อยู่ฝั่งนี้นะข้อดีข้อเสียของ SUZUKI CIAZ คันนี้นะครับผมแล้วก็ไปลองขับมาเป็นยังไงนะครับข้อดีของคันนี้ก็คือประหยัดน้ำมันเครื่อง หนึ่งจุดสอง ประหยัดน้ำมันประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า ก็ตกโลนึงก็ประมาณบาทกว่าเท่านั้น เราก็ไปลองขับมาแล้วช่วงล่างหนึบช่วงล่างดี อัตราการเร่งดี ใครบอกว่าเครื่องพันสองนี่เร่งแซงยากเร่งแซงไม่ดีนี่ เป็นไปไม่ได้ไม่จริงนะแซงแบบโอ้แบบเหมือนเครื่องพันห้าพันแปดเลยอ่ะไม่ต่างกันเลยครับแซงดีอัตราการเร่งเร่งพ้นเร่งสบายเลย แล้วก็จะมีเกียร์เกียร์เขาก็จะมีให้เล่นด้วยปุ่มสำหรับ change เกียร์พอกดปุ๊บใช่ไหมมันจะแซงเร็วขึ้นไปอีกเข้าเกียร์อะไรก็ smooth หมดช่วงล่างก็ขับนิ่มนะขับดีขับนิ่มมากเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาลงหลุมอะไรก็ไม่มีเสียงดังช่วงล่างแน่นหนึบแล้วก็ยางก็เป็นยางโยโกฮาม่าด้วยละมั้งก็เลยแบบนิ่มพอลงหลุมอะไรแบบใหญ่ๆมันก็แทบไม่รู้สึกเลยอ่ะเอาจริงๆดีจริงๆคันนี้คันนี้นะครับ
Wow.
SUZUKI CIAZ หนึ่งจุดสอง GL Auto ปี สองพันสิบแปด นะครับผมคันนี้ปกติขายอยู่ สองร้อยเก้าสิบเก้า นะแต่ว่าตอนนี้ลดราคาเหลืออยู่ สองแสนสามหมื่น นะครับผมใครจะมาดูรถดูรถได้ที่เต็นท์ปรีชานะครับเต็นท์ปรีชาจะอยู่อุดรธานีนะครับอยู่ทางออกหนองคายอยู่หลักกิโลเมตรที่แปดขาเข้าอุดรก่อนถึงดูโฮมนะครับผมติดต่อจกปรีชาพูลทรัพย์เดี๋ยวจะขึ้นเบอร์โทรแล้วก็ช่องทางติดต่อไว้ที่ข้างบนนะครับผมอันนี้ก็ขอจบคลิป SUZUKI CIAZ หนึ่งจุดสอง GL ปี สองพันสิบแปด เท่านี้นะครับผมรอติดตามดูว่าจะรีวิวคันไหนอีกนะมาลองขับด้วยจะได้รู้ว่าขับแล้วมันนิ่มมันดีขนาดไหนแต่ละคันนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ